หมูกระทะ
เฮ้ยอันเดียวกันปะน่ะ
เลยเหรอ แล้วเหรอพี่ สรุปแล้วคือวันนั้นเช้านะ เช้านะสว่างคาตานะ
เลยไปไหนตอนไหนแล้ว เล่นเร็วเหรอคะแต่งหน้า
เขาพูดเขาพูดบอกว่าร้านหมูกระทะแล้วอ่ะหมูกระทะที่แบบไม่ใช่หมูกระทะ
เช้าเชียว เล่นไวค่ะวันนี้ เล่นสองทุ่มค่ะ
เขาพูดร้านหมูกระทะคือขนลุกเลยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
แล้วโทรมาทุกวัน ก็บอกว่า ออฟต้องหยุดบ้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตับมันจะแข็งเอา จริง เหมือนมี นั่งอยู่ที่โต๊ะแต่ว่าตาไม่ได้มองเพื่อนๆที่โต๊ะหรอกตามอง
สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ค่อยพูดนะคะ ไม่เหมือนแป้ม
อ้าว พาดพิงนะคะไม่พาดพิงถึงบุคคลที่สามนะคะ
เธอไม่ค่อยพูด คิ้วก็เบี้ยว ตาก็เบี้ยว ปากก็เบี้ยว
เปรี้ยวไปหมดเลยมั้งเนี่ย
อืม
ไม่มีอะไรจ้ะจ้ะ
เอาเราไม่มีสิทธิ์รางวัลให้นะ
แม่หนูเอาหนูมีอันนึง <laughs> ยื่นให้เลยปะ
ไม่ห้ามไปเลย
โอ้ขอบคุณครับ โอ้บ้านนี้เก็บมาเมื่อวาน
ไม่มีแล้วแม่
เออเก็บมาเมื่อวาน
เฮ้ยมันเลอะ ลิปสีอะไรคะสีชมพูแบบบานเย็นแบบแป่นมากอะจริงๆแล้วมันเข้มกว่าใน มันเข้มกว่าในกล้องอีกนะคะ ถ้าไม่มีฟิลเตอร์ทำไง เฮ้ยน่ากลัวว่ะเมื่อกี้เนี้ย เลอะ
เฮ้ย
น้องหงทองมาเปล่าหงฟ้า
เดี๋ยวก็เมากันแย่
หงทอง
เดี๋ยวก็เมากันแย่
หงฟ้าครับมาที่หงฟ้า
น้องหงทอง
เขาปอกเขา ดูเขาปอกเขากินเบียร์
ผงอะไรแล้วครับเมื่อกี้ พี่พี่เขาถามได้ไหมว่า
พอก่อนครับ
น้องหงทองมาไหมครับ
ยังยังเลยค่ะ แต่ว่ากินกินขนม
น้องหงไม่สบาย
หลายอย่างไป
สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด
ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหายใจไม่ออกชุดแน่น ทรมาน อ้วนขึ้น แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ปิดอยู่ปะ
เปล่าเขาไม่เป็น ครับสวัสดีครับ
ก็นั่นแหละพี่ แล้วก็ก็ไปทำงาน
ถ้าใครดูอ่ะ
ลูกสะใภ้ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าถ้าผ่าถ้าแบบผ่าตัดอะไรเงี้ยเซ็นอะใครจะต้อง
แล้วเขารู้สึกตัวไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
หวานน้ำใจ สำหรับของพี่กนกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
TikTok อะไร
I love TikTok I love TikTok <laughs> เอาปิด ปิดตรงนี้เหรอแป้ง อุ๊ย ขอบคุณ ขอบคุณค่ะแม่ รักแม่นะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ กดตรงนี้